អត់ចាំបាន ឥឡូវនិយាយ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับว่าខាងនោះ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนาครับ
ทางนี้ชื่ออะไร
ชื่อตองครับ
ชื่อตอง ตองเป็นไงช่วงนี้
อ๋อ
สบายดี
สบายดีครับ
สบาย <laughs> ยังพูดได้ใช่ไหมลองถามดิ
อ๋อ
คุยกันดู
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับ อายุ
อายุ
បាទជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទ Noamdaer នឹងនាំបងប្អូនមកថ្ងៃនេះមកសម្ភាសបងប្រុសតង់ម្ដងទៀតហ្នឹងហើយជួបបងប្រុសតង់នៅក្រោមដើមឈើហ្នឹងហើយបងអង្គុយលេងហើយក៏មានកូនកាត់មួយទៀតថ្ងៃនេះឲ្យគេសម្ភាសគ្នាគេម្ដងថ្ងៃនេះហ្នឹងហើយបងប្អូនទៅតាមដានជាមួយនឹងខ្ញុំបាទ Noamdaer ទាំងអស់គ្នា OK OK let's go ចឹងអីមិនឥឡូវសុខសប្បាយអត់ឥឡូវ
สุขสบาย
សុខសប្បាយ <laughs> ចុះខាងនេះមិនខាងនេះ
ธรรมดา
ធម្មតាណែបងប្អូននេះកូនកាត់ថៃទាំងពីរបងប្អូនណាកូនកាត់ខ្មែរថៃទាំងពីរ OK អញ្ចឹងចាំមើលឲ្យខាងអាវសសួរខាងអាវខ្មៅជាភាសាថៃបងប្អូនទៅតាមដានជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយហើយចាំមើលណា ចាំភាសាថៃបានច្រើនជាងណាអាវស
ลูกอาโฟ
ผมจำสบาย
នោះ <laughs> OK OK សាមើលមើលអសន្តិសាមើលសួរមើលនៅ ខេត្តណានៅស្រុកណាអីនិយាយភាសាថៃអត់ចាំបាន
อ๋อ
สวัสดีครับ
ឥឡូវនិយាយ สวัสดีครับว่าខាងនោះ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนาครับ
ทางนี้ชื่ออะไร
ชื่อตองครับ
ชื่อตอง ตองเป็นไงช่วงนี้
อ๋อ
สบายดี
สบายดีครับ
สบาย <laughs> ยังพูดได้ใช่ไหมลองถามดิ
อ๋อ
คุยกันดู
อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับ อายุ
อายุ10
10เท่าไหร่
10
<laughs> 10 ปี
14
ถามนี่ลองถามนี่
10
18
แสดงว่าจำไม่ได้พูดไทยไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
10 11
11 <laughs> อายุ11อะไรทางเนี่ย
13
13อ่ะเราลองนั่งข้างๆกันนี่ลองคุยกันนะข้างๆนี่ อ่ะเราនិយាយគ្នាបានអត់ឥឡូវនិយាយភាសាថៃដាក់គ្នា បានអត់ ខាងនេះកូនកាត់ ដែរ ឥឡូវลองសាកមើលមើលลองคุยกันภาษาไทยดู
ខ្ញុំ ចាំ សបាន
ยังคุยได้ไหม ถามนี่ลองถามนี่เสื้อขาวถามนี่
น่าจะอ๋อ
น่าจะ
นิด
นิดหน่อยลองดูสักหน่อย
นิดนิด พูดอะไรบ้าง
เขาอยากดูเขาอยากดู
ใคร
ให้ถามเลยถามทางนี้
เขาว่า
เป็นคนจังหวัดไหน
อ๋อเป็นคนจังหวัดไหนครับ
ทักทายก่อนดิทักทายก่อนดิลองทักทายก่อนดิ
ระยอง
ระยอง ผมบอกเป็นจังหวัดไอ้คนจังหวัดสระแก้ว
ហើយតង់ រងៃនៅមួយយាយទៅតង់អូចុះខាងនេះនៅមួយណា
น้องอยู่ไหม
ផាណានៅមួយម៉ែមិននៅមួយយាយទេ
ออด
អត់ <laughs> OK ហ្នឹងហើយបងប្អូនឥឡូវបានជួបទៀតហើយពីរនាក់ហ្នឹងហើយនេះយកមករួមគ្នាមកជួបគ្នាម្ដងហ្នឹងហើយកូនកាត់ទាំងពីរហ្នឹងសាកនិយាយគ្នាមើលសន្ទនាគ្នាបានខ្លះអត់ឥឡូវ
ខ្ញុំសូមបានទៅនិយាយសូមបានផ្លិចអស់
តង់ហើយអត់ទាន់បានទៅថៃវិញទេតាំងពីជួបពូលើកមុនមកអត់ទាន់បានទៅវិញទេតង់ស្គាល់អានោះគេហៅអីគេនេះគេពងដឹកលក់នេះភាសាថៃគេហៅអីឃើញទេ
អូងអូង
តង់នេះចាំបានអត់
อง
អូង ពីង
អូ
ลานรถยนต์
ឡានរថយន្តចឹងចុះដល់ពេលឡាក៏យន្តគេហៅអីគេបើឡានរថយន្តក៏យន្តហៅអី
ไม่มี
មានទេ
តែ
<laughs> จำไม่ได้ใช่ไหม ไม่รู้จัก ไม่รู้จักหรือจำไม่ได้
ไม่เคยได้ยินเขาพูด
ไม่เคยได้ยิน รถอะไร
อ๋อแต่ก่อนอ๋อได้ยินพ่อพูดว่าอีแท็ก
รถอีแต๊กอ๋ออีแต๊ก อ๋อไม่ใช่รถไทยเดินตามใช่ไหม
ไม่รู้
รถอีแต๊กนั่นแหละ ไม่บ้า
บอกเจ้า บอกเจ้า
บักเจ้า
เขาอะไร
เขาอะไรเมื่อสมมติเขาอะไรจริง เขาอะไรไทยก็ทำไว้เขาอะไรอย่าง
เป้าแตก
หน้าเข้าแตก
เขาแต่
เป้าแตก
เป็นเก่งคาเด็
กางเกงขาด
เป็นเก่งคา
เป้าแตกกี่ครั้งก็ที่อะไร
เป่าแตกอ่ะอ๋อจังไง
บา
อ๋อ ต้องเรียนไทยอันนั้นที่มันตอง
ที่สี่
นะครับบอกโป้ตายจะจำบานได้ไปถ่ายเรื่องอะไรถ่ายคลิปเหรอ
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น ไปจับปลาไหมล่ะ
ป่ะ
เดินนะฮะพาไปจับปลา
ผม
ผม <laughs> ไปงมหอยไหม
ได้
อันนี้มันชอบไปขุดหน่อไม้
อ๋อ
เออตองชอบขุดหน่อไม้อ
ไม่ชอบ ผัมไปชอบไปหาปลา
นนี้ชอบไปหา <laughs> ชอบไปหาปลา
แต่นานๆทีไปหา
ไม่
หนูจับปลาได้เท่านี้
ปลาอะไรไตรเก
เตยคาง
ไตรกรัน ไตรกรันภาษาไทยทำไมไตรกรัน
ไม่รู้
<laughs> ฮัลโหลสกอร์ลอดไตรกรันไทย
อ๋อខ្ញុំមិនស្គាល់ឈ្មោះត្រីទេ
ปลาหมอ <laughs> ปลาเค็ง
ปลาเค็ง
เออ
ปลาเค็งนะมีเลย
เอ้ยเมียนอะปลาเค็งอะภาษาลาว
หนูไปด้วยนะ
<laughs> หนูไปด้วย
มีแต่ปลาช่อนกับปลาดุก
ให้หนูไปไหม
ไปดิถ้าอยากไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวคุยกันสักคำสองคำนี่ลองสัมภาษณ์ดูดิ เอาลอง สนทนากันดู
ไปจับปลาเหรอ
เออไปจับปลา
เราขอยายก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง น้ำเยอะมันยังจับไม่ได้ตอนเนี้ย
ว่ายน้ำเป็นเปล่า
วิดน้ำ <laughs> วิดน้ำออก ตั้งกันได้ป่ะในหกบาย ได้อะไรกินข้าววันนี้
ไม่รู้
ไม่ทำดัง
บอมตอนสี่ใบ
ចាខាងនេះបានហូបបាយ ផាណា
ខ្ញុំបាន ត្រីចៀន
ត្រីចៀនណោះ
តែខ្ញុំអត់ហូបទេដោយសារខ្ញុំអត់ចេះហូបត្រី
ហេ
និយាយលេង តា
ចុះចង់ទៅ ត្រីទៅ
អាត្រីហ្នឹងខ្ញុំអត់ចេះហូបអាត្រីមួយហ្នឹងអាត្រីជូរគេហៅត្រីជូរ
ត្រីជូ
បាទខ្ញុំអត់ចេះហូប
ត្រីជូមិន ហ៎
ត្រី ជួនេះ ចា
ដឹងខ្ញុំ
ត្រី
ត្រីអានេះចាស់ស៊ីនឹងអស់
ត្រីគេថាម៉េច
បាទ
ប៉ា
ប៉ាឡើយ
អូ
ត្រីផ្ទក់គេហៅប៉ាអី
ប៉ាឆន់
អែត្រីផ្ទក់ប៉ាឆន់នេះត្រីក្រាញ់ហៅអី
ត្រីខ្លាញ់
អឺ
ប៉ាម៉
ប៉ាម៉ហើយត្រីកត្រប់គេថាអី
ត្រីក្តាប់
ត្រីកត្រប់
ปลาปักกระเป๋า
អូខេ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลากระเป๋าអីអូអូ ត្រីត្រីអី
កត្រិត
ត្រីកត្រប់
ត្រីកត្រប់គេហៅប៉ាប៉ាក់ប៉ៅ
ប៉ៃ
ប៉ាប៉ាក់ប៉ៅ
អត់ស្គាល់អត់ចេះដែរ
អាត្រីប៉ោងប៉ោងចាប់
កពត កពត នៅហៅកពតប៉ាប៉ៅហ៎
ប៉ោង ប៉ោង ប៉ាក់ប៉ៅហ៊ានសួរខ្ញុំដល់ពេល ដល់
អត់មានភាព ក្លាហានមកដល់ពេលជួបមែនទេណដល់ពេលចង់ជួប អត់តង់
ដល់ពេល ថៃជាមួយថៃ
អឺ
ខ្ញុំនិយាយកើតដល់ពេល ថៃខ្មែរអីខ្មែរទីទៅនិយាយថៃខ្ញុំនិយាយអត់សូវកើតទេ
និយាយកើត ខ្មែរអីថៃដល់នេះកូនកាត់ ដល់គ្នា
អត់ទេ បើសិនជាថៃពេញលក្ខណៈនិយាយចេញមកថៃសុទ្ធហ្នឹងខ្ញុំ និយាយកើត
អូអញ្ចឹង និយាយកើត
បើខ្មែរនិយាយខ្មែរផងថៃផងអញ្ចឹងនិយាយអត់សូវកើតទេ
លីគ្នាអត់កើតទេ
លីគ្នាខ្ញុំវា
ចាំអត់សូវ បាន
ដូច ដំបូងខ្ញុំនិយាយ ថៃអញ្ចឹងគេនិយាយខ្មែរមកខ្ញុំភ្លេចអស់ខ្លះ។
អូ
ចឹង។